Lumberjack Remix.
เขาเดิมครับรุ่นนี้มี2คันครับ มาดูกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งไปครองครับ เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้นะครับ275กระบะเบนซินครับนำรถมาเลยครับ275กระบะเบนซินครับ track A ครับร้านยางครับ ด่านทับช้าง track B ครับสวนลุมพร โอ้โหสวนลุมพรครับได้ที่หนึ่งไปครองครับ วิ่งด้วยเวลา 12.069 ครับ track A ครับด่านทับช้างครับวิ่งด้วยเวลา 13 ครับ